ย่ำมะหวาดหายากขนาดนี้โล 199
หลงลับแลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกี้พาทุกคนมาตะลุยกินทุเรียน <laughs> เป็น EP ที่เรารอคอยมากๆทุกคน 1 ปีเราจะรีวิวทุเรียนสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้สวนที่กี้พามาชื่อว่าสวนชบารีสอร์ทเขาเป็นทั้งสวนทุเรียนแล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วยนะ แล้วก็ที่นี่นะคะ มีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์มากๆไปเดี๋ยวกี้พาเข้าไปดูดีกว่าว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างรสชาติเป็นยังไง อะไรแบบไหนต่างๆ ไปกันจ้า ตอนนี้เราอยู่ภายในร้านแล้วนะคะ ทุกคนทุเรียนเยอะมากแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยแนะนำนะคะ ว่าทุเรียนพันธุ์ไหนเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ พันธุ์แรกนะคะจะมีกบพิกุลค่ะกบพิกุลตระกูลต้องบอกก่อนนะคะว่าตระกูลกบของที่นี่เรามีทั้งหมด3ตระกูลค่ะจะมีเป็นกบพิกุลกบชายน้ำแล้วก็กบสุวรรณค่ะซึ่ง
เนี่ย ค่ะ
กบพิกุลเนี่ยเรามีตัว test ให้ชิมค่ะซึ่งบางวันอ่ะค่ะจะมีไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีให้ชิมได้ค่ะ กบพิกุลอาจจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองสีออกจำปาเนาะแล้วก็กลิ่นจะกลางๆไม่แรงมากส่วนมากตระกูลกบจะไปเน้นที่ความมันมากกว่าค่ะใช่แต่ว่าถ้าจะเอาหวานน้อยหวานน้อยหน่อยจะแนะนำเป็นกบสุวรรณค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกบชายน้ำจะเป็น เน้นเรื่องกลิ่นจะแบบว่าไม่แรงกลิ่นจะกลางๆแต่ถ้าเป็นกบพิกุลน่ะกลิ่นจะค่อนข้าง แรงไหม 100% ให้70
อืม
เรื่องความหวานนะคะเรื่องความหวานกำลังดีต่อไปเป็นนวลทองจันทร์นะคะ
ค่ะ
นวลทองจันทร์จะ รสชาติค่อนข้างเข้มข้นสีจะเหลืองนวลตามชื่อเลยนวลทองจันทร์แล้วก็ กลิ่นจะหอมมากเนื้อแห้งแต่กัดไป creamy มากค่ะ creamy แล้วก็เนื้อจะแบบออกหนึบหนึบเหนียวหนึบนุ่มอร่อย ส่วนต่อไปเป็นทองกมลค่ะทองกมลจะเป็นพันธุ์ทุเรียนอีกหนึ่งพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ของกลิ่นเฉพาะตัวทองกมลกลิ่นจะคล้ายๆองุ่นคล้ายไวน์ ถ้าคนไหนที่แบบว่าคอแบบคอไวน์คออะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบ feel เหมือนแบบกินไวน์คู่ทุเรียนเลยเนาะ ต่อไปไฮไลท์อันเนี้ยเป็น
อืม
อะไรที่ลูกค้าชอบเยอะมากมากแบบมากสุดๆนี่เลยค่ะหลงลับแล
อืม
หลงลับแลจะกลิ่นคล้ายๆเป็นกลิ่นเกสรดอกไม้แล้วก็
อืม อืม
เนื้อจะค่อนข้างที่จะออก creamy ส่วนมากพวกเนี้ยค่ะเบญจพรรณทั้งหมดเนี่ยจะเป็น creamy ทั้งหมดต่อไปเป็นชะนี ชะนีอันเนี้ยค่ะเม็ดเยอะเนื้อละเอียดแต่ว่า รสชาติค่อนข้างจัดจ้านเฉพาะตัวค่ะใช่อันเนี้ยคนส่วนมากจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ
อืม
ต่อไปอันนี้เป็นพวงมณี พวงมณีของเรา
อ่า
การันตีเลยค่ะว่าต้น100 ปี
อืม
เป็นต้นที่อยู่ข้างหลังนี้เองค่ะ อันนี้เป็นต้น100 ปีของทางรีสอร์ทเราเองไม่ป้ายยา ทั้งหมดนี่ไม่ป้ายยาเลยค่ะ ดังนั้น
อืม
หมอนทองจะเป็นหมอนทองอย่างเดียวที่ว่าถ้าไว้นานจริงๆจะเละ คือถ้าไว้อย่างนั้นนะคะก็จะแบบว่าแค่นุ่มๆนิ่มๆเฉยๆ พวกเนี้ยยิ่งนานยิ่งเนื้อยิ่งแห้งยิ่งเหนียวยิ่งหนึบ
อ่า
ต่อไปอันนี้เป็นนกหยิบ นกหยิบจะส่วนมากจะลูกใหญ่
อืม
ลูกใหญ่ แล้วก็เนื้อจางหนึบ แต่ว่าไม่มันมาก ค่ะจะหวานแบบหวานออกหวานแหลมหน่อยไม่ละมุนขนาดนั้น แต่ลูกค้าชอบเยอะเพราะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่า
ใช่ ตรงนี้เป็นโซนที่สุกสำหรับวันนี้นะคะ ที่กินได้
อ่า
ต่อไปข้างหลังค่ะ ข้างหลังจะเป็น ยังไม่สุก กบสุวรรณนะคะ เนื้อไม่เละง่าย
อ่า
เนื้อไม่เละง่ายกลิ่นอ่อนเนื้อละเอียด อย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ค่ะ ที่บอกว่าเป็นตระกูลกบ อันนี้เป็นกบสุวรรณเนาะเนื้อหวานมันกำลังดีอร่อยืสุดๆส่วนอันนี้ใครชอบสวยๆ
อืม อ ม
แบบ perfectionist ทองย้อยฉัตรสวยม้ากลูกใหญ่ๆ5 ภูเต็ม
โอ สวยมาก อ่า
นี่ค่ะ ใช่ คนชอบเยอะมากเพราะความสวยของนี่แหละ มันเป็นพันธุ์หายากเพราะเป็นพันธุ์พื้นเมืองของจันทบุรีเนาะแล้วก็ปลูกค่อนข้างยากด้วยค่ะ
อืม
เราไม่ค่อยได้ยินเนาะชื่อพวกนี้เป็นแบบพันธุ์แปลกๆค่ะ ต่อไปเป็นสาลิกา นี่ สาลิกาเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ลงมาจากหมอนทองเลยอันเนี้ยใน
อ่า
ไม่แน่ใจว่าในกรุงเทพอะขายลูกเท่าไหร่แต่ว่าที่ได้ยินมาก็คือลูกเป็นหมื่นเป็นพันอยู่นะ
โอ้
ที่นี่ขาย199
อืม
199นี่ อันนี้สาลิกา อันนี้ส่วนข้างหลังจะเป็นหมอนทองหมดเลยค่ะตรงนี้จะเป็นหมอนทองมีสุกมีดิบมีทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้ จันทบุรีหนึ่งจันทบุรีหนึ่งเป็นพันธุ์อะไรผสมกับอะไรนะคะพี่โบ จะเป็นชะนีกับหมอนทอง มันจะเหมือนชะนีแต่ว่าเห็นไหมว่ามันจะเป็นภูเต็มสวยเป็นหมอนทองเห็นไหม ถ้าเป็นชะนีตรงเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าเนื้อไม่ได้สวยขนาดเขาว่าลูกอะไม่ได้สวยแบบนี้ แต่อย่างเงี้ยคือได้หมอนทองมา
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยส่วนมากอะเกรดส่งออกค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นพันธุ์ที่มีแค่ในจันทบุรีนะคะเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ทางเกษตรอะค่ะของที่จังหวัดจันทบุรีอะเป็น ประยุกต์ขึ้นมาเอง จริงๆถ้ามีทั้งหมดตามจริงๆเลยนะคะ จะมีตั้งแต่จันทบุรี1 ถึง 10ถ้าเกิดว่า10สายพันธุ์เนี้ยหาได้แค่ในจันทบุรี
อืม โอ้
ต่อไปอันนี้เป็นจันทบุรี2 จานสองอันนี้นะคะจะเป็นพวงมณี พวงมณีผสมกับชะนีปะคะ เป็นพวงมณีผสมชะนี
อืม
อันเนี้ยถ้าท่านใดที่ชอบเนื้อพวงมณีก็คือเนื้อเหนียวหนึบหวานแหลม
อ่า
จะเป็นอันนี้แต่ว่าเม็ดเขาจะได้เม็ดขนาดกลางๆประมาณชะนีอะค่ะ ใช่เขาจะถึงตรงนี้สำหรับคนที่แบบชอบต่างกันไปเนาะ ก็ถ้า ต่อไปยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีก
เยอะมากที่นี่เยอะ
เยอะมาก
มากๆเลย
ยำมะวาด
<laughs> อ่า
ทุเรียนเมืองนนท์ หายากมาก
อ๋อ
มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะมาจากนนทบุรี หายำมะวาดตอนท่านเด็กๆท่านอายุประมาณ 7-8 ขวบ กินตั้งแต่เด็กท่านชอบยำมะวาดมาก
อืม
ตอนนี้ 70 แล้ว
อืม
70 กว่า ยังมาหายำมะวาดค่ะหาไม่ได้
อืม
นี่ยำมะวาดหายากขนาดนี้ โล 199
อืม
ที่นี่ ราคาเต็มที่สุดๆเลยนะคะ 250
อ่า
เละขมแข็งเค็มค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาลองชิมทุเรียนกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นพวงมณีนะคะ ที่สวนใจดีมากเลยที่สวนให้ชิมฟรีด้วย ว้าว เราลองชิมดู ทุกคน หวานอร่อยมาก เนื้อเยอะแล้วแบบเม็ดเล็กด้วยนะ อร่อยอะหวานมาก พวงมณี ตาดา มาลองอีกสายพันธุ์หนึ่งกันดูนะคะ อันนี้นกหยิบ นกหยิบเป็นสายพันธุ์ที่กิ๊บตั้งใจอยากจะมาลองชิมมากทุกคน คือแบบ เสียงลือเสียงเล่าอ้างใดๆ เขาบอกว่านกหยิบอร่อย อร่อยสุดใดๆสุด นี่ทุกคนดูเม็ดแค่นี้เอง คือแบบเนื้อเยอะนะ เนื้อเยอะแล้วแบบเม็ดเล็กด้วยอะ ลองชิมกันดูนะคะ หวานหอม ไม่ได้หวานแหลม อันนี้สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้ชอบกินหวานแรงมากอะ นกหยิบดี เฮ้ย รู้สึกคุ้มค่า คุ้มค่าที่แบบขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อมากินนกหยิบที่นี่ทุกคน อร่อย อร่อยเกินคุณ หลงลับแลทุกคน <laughs> ได้กินสักทีหลงลับแล ส่วนตัวกี้รู้สึกว่าหลงลับแลค่อนข้างที่จะหาทานยากนะคะ คือหลงลับแลส่วนใหญ่น่าจะหาทานได้ที่อุตรดิตถ์ปะไม่แน่ใจเนาะ แต่อันนี้เรามาเมืองจันทร์นะคะ ก็มีหลงลับแลทานเหมือนกัน ว้าว <laughs> ว้าวแบบตื่นเต้นอุ้ยนี่นี่นี่ให้ดูให้ดู สีแบบนวลผ่องมากทุกคนสีดีอะ ลองชิมดูนะคะ อุ้ยกลิ่นดีด้วยอะกลิ่นหอมมาก ทุกคนค่ะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านอื่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วกี้ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้ไมค์กี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเหมือนเสียงมันไม่ค่อยเข้านะ ก็อาจจะได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนให้อภัยกันเถอะนะ ถ้าเสียงมันมีปัญหาหรือเสียงไม่ได้ดีเท่าคลิปอื่นๆนะคะ วันนี้กี้อองเบอร์เบอร์ทุกคนมันผิดพลาดค่อนข้างเยอะวันนี้กี้ลืมเอาเมมกล้องมาด้วยจริงๆอะ <laughs> อันนี้เอาเมมกล้องฉุกเฉินหน้ารถมาใช้ก่อนนะ มาลองชิมหลงลับแลกันค่ะ เนื้อเขาจะมันๆปะ เนาะมันๆอ่ะ อันเนี้ยเป็นเนื้อที่แบบว่ากรอบทุกคน เนื้อกรอบ feel แบบเนื้อไก่ฉีกอ่ะแต่ว่าจริงๆกี้จะชอบที่มันเละกว่านี้อีกนิดนึง มาชิมจันเก้ากันค่ะทุกคน จันเก้าจันเก้าคือส่วนผสมของหมอนทองกับชะนีนะคะ มาลองชิมกัน อุ๊ย จับดูเนื้อน่าจะเป็นแบบเนื้อที่เราชอบ โอ้ยหอม รีวิวทุกพันหอมทุกพันเพราะเราชอบทุเรียน <laughs> อร่อย อร่อยอีกแล้ว คือผิวมันจะมีความกรอบแล้วเนื้อข้างในนุ่มแล้วมันจะมีความหวานแบบหวานอ่อนๆแล้วก็หอมอ่อนๆสำหรับใครที่แบบว่าส่วนตัวนะส่วนตัวกินนะที่รู้สึกว่าใครที่แบบไม่ชอบทุเรียนกลิ่นแรงนะคะ ลองอันนี้ดูจันเก้ามีเฉพาะที่จันทบุรีนะคะทุกคน ดีอ่ะ อร่อย แล้วเอาจริงๆป่ะ มานั่งตรงเนี้ยกลิ่นทุเรียนตีแบบปุ๊บปักปุ๊บปักตีตั้งแต่หน้าทางเข้าแล้วแบบ โอ้โหใครชอบทุเรียนฟินฟินแน่นอน ในส่วนของรีสอร์ทนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบบ้านหลายแบบนะทุกคน ข้างหลังอย่างตรงนี้ก็จะเป็นบ้านโดมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นบ้านแฝดบ้านเป็นหลังบ้านอะไรต่างๆนานา ก็เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะที่Facebook หรือเว็บไซต์ของชบารีสอร์ทเลยนะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งข้อมูลการติดต่อทั้งหลายไว้ให้ละกันนะคะ อันนี้เรามาเป็นแบบผู้เยี่ยมชมเฉยๆเนาะ ก็ ไม่อยากไปใกล้ตรงรีสอร์ทเขามากเดี๋ยวไปรบกวนคนที่เขาพักนะคะ แล้วก็มาเดินชมต้นทุเรียนของเราต่อไป ต้นนี้คือต้นที่แบบแนะนำจริงๆ คือลูกเขาจะอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย เซลฟี่ด้วยกันได้ อย่างนี้นะคะ ต้นอื่นอยู่สูงไปนิดนึงทุกคน ทุกคนที่ลืมบอกไปนะคะ ว่าทุเรียนที่นี่เขาขายแบบ เป็นราคาเป็นกิโลนะคะ กิโลละเท่าไหร่นะ คือเราก็สามารถเลือกลูกได้เลยเนาะว่าอยากได้ลูกแบบไหนพร้อมทานหรือว่าทานพรุ่งนี้หรืออะไรยังไงก็ให้เขาช่วยเลือกได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปชั่งกิโล ว่าได้ราคาเท่าไหร่อย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าจะทานเลยเดี๋ยวเขาก็จะปอกให้ทานได้เลยนะคะ นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆหรือว่าจะ ไปทานในรีสอร์ทก็ได้ใดๆก็ได้นะถ้าพักที่นี่นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาชิมทุเรียนในสวน รู้สึก complete มากทุกคนคือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบอยากทำมาตั้งนานแล้วนะกับการมากินทุเรียนในสวนนะคะ และที่เราได้กลับบ้านวันนี้ก็คือ กบชายน้ำและนกหยิบนะคะ ทุกคนนกหยิบอร่อยมาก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  ปีที่แล้วกี้ให้นกกระจิบเป็น the best ใช่ไหมปีนี้ให้นกหยิบจ้ะใครยังไม่เคยลองกินนกหยิบนะคะ ลองเธอเลิศอร่อยเธอแต่ว่าเธอต้องเจอสวนที่ดีที่เลิศนะคะ หรือมาที่สวนนี้ก็ได้ไม่มีผิดหวังแน่นอนกับชบารีสอร์ทจันทบุรีนะคะ และที่นี่นะเรายังได้ความรู้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยมี น้องๆพี่ๆที่แบบคอยให้คำแนะนำคอยแบบสอนว่าทุเรียนอะไรเป็นยังไงเนื้อแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเพลินมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองจริง ๆนะคะ หรือว่ามานอนพักที่นี่ก็ได้นะเขามีรีสอร์ทหลายแบบเลยมาเป็นครอบครัวมาเป็นกับแฟนกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็มานอนตื่นมากินทุเรียน แล้วก็ที่นี่เขามีสกายวอล์กด้วยเด้อเป็นแต่ว่าตอนนี้เธอมันเที่ยงมันไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันร้อนมันร้อนมากเที่ยงไม่แนะนำคือถ้านอนพักที่นี่ใช่ไหมช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าๆนะเดินขึ้นไปสกายวอล์กสวยๆ ชมวิวแบบสวนทุเรียนแบบ 360 องศาก็ได้นะคะ ใครจะตามมานะคะ เดี๋ยวก็ทิ้ง Google Map ไว้ให้นะทุกคน หรือว่า search Google Map คำว่าชบารีสอร์ทจันทบุรีได้เลยนะคะ มาถึงแน่นอน อย่าให้กี้บอกทาง กี้บอกทาง ลง <laughs> มาใครว่างๆมากันนะคะ ก่อนจะหมดฤดูทุเรียนนะ รีบมากันเยอะๆนะคะ